โอ้ บักทักเฮ็ดอะไรแบบนี้ ไปทำอะไรตรงนั้นลูกพี่ อ้าว ตาตุงก็มาครับทุกคน ไปไปเอาโซ่มาก่อน ขั้นตอนแรก นี่ <laughs> เดินวนก่อนครับ โอ้ย ไป นี่ครับ ก็ได้รถไถมาแล้วครับ อีกคันหนึ่งครับ เล็กสจวต อ้าว ขี่จะชนตาตุงซะแล้ว ไปลูกพี่ มาลากไม้ครับ ก็เลย รถก็เลยติดนะครับ นี่ จักแม่นหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น นี่ครับ เอาลากโซ่ โอ้ย ได้ไปเอาโซ่ตาตุงมาครับ พอดีเลย งานนี้ขาดทุนแน่นอนครับเสี่ยทัก นี่ หาหม่องเกาะก็บ่พ้อ โอ้ย เกาะได้บ่ล่ะลูกพี่ อืม เอาเกาะได้แล้วครับ นี่ มันจะดึงขึ้นไหมเนี่ย มันเป็นเนินแบบนี้ โอ้ย เอาถอยมาพี่เล็ก ถอยมา ถอยมา เกาะโหลดที่นี่ แอม ลงไปได้ยังไง ฝนก็เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้ เละไปหมดเลยครับทุกคน เป็นดินสมองเลยครับตรงนี้ โอ้ย บักทักก็ปวดหัวเลยครับ ไม่ได้ไปลากเขาก็ไปลากคนอื่นครับ อ้าว ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้น มันจะจมแล้วรถไถคันนี้เนาะ เอาลากไหม ลากไหม เกาะที่ใหม่ เกาะที่ใหม่ เกาะโซ่ให้สั้นกว่าเดิม เฮ้ย เอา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  หาอะไรหนุนก่อน นี่ครับ ต้องหาไม้มาหนุนครับ โอ้โห เละไปหมดเลยครับทุกคน ไม้อยู่แถวนั้นแหละก็เอามาหนุนล้อครับ ไม่รู้จะขึ้นยังไงครับ ก็ต้องเอาหนุนไว้ก่อนครับ นี่ช่วยขยมหน่อยทักเอ้ย นี่ขยมแล้วครับ โอ้ย ถ้าใครรถไถติดแบบนี้ครับ ก็ใช้วิธีนี้ครับ เอาไม้หนุน เอาไม้หนุน แล้วก็ถอดพานหลังออกครับ นี่มันเป็นภาระใช่ไหม ถอดออกให้หมดเลย ไป จะขึ้นบ่บาดนี่ อ้าว ขึ้นแล้วครับทุกคน อุ้ย กว่าจะขึ้น ปวดหัวตืบ ไป <laughs> ลากผานออก ชีวิตรถไถ เอ้า เป็นเถ้าแก่รถไถก็ต้องจั่งซี้นะครับ เป็นเถ้าแก่รถไถก็ต้องทำอย่างนี้แหละ แหมม คือยากแท้บัดนี้ โอ้ย แกว่าเหลือไม้อยู่ข้างในอีกสองท่อนครับ ยังไม่ได้เอาขึ้นมาครับ นี่ ลากผานขึ้นมาก่อน ลากผานขึ้นมาก่อน เฮ้ย นี่ครับ ใส่เรียบร้อยครับผม นี่จะไปลากท่อนนี้ออกมาครับ ต่อโซ่เลยครับ โซ่ยาว มีสองเส้นแล้วครับ มีสองเส้น โซ่มันยาวแล้ว เอาออกมาได้อยู่ แต่ออกได้แค่ท่อนเดียวเลยครับ อีกท่อนหนึ่งน่าจะเอาไว้ปีหน้านั่นแหละ หน้าแล้งค่อยมาเอาออก <laughs> งานนี้เสี่ยทักรับจบครับ โอ้ย มีรถไถสองคันดีนะ มีสองคัน ถ้ามีคันเดียวนี้จบเลยครับ ไปบ่ได้เลย ดีนะ ผมไม่เอารถแม็กโครมาลากขึ้นให้ ไม่งั้นหวานหมูเลย เรียบร้อย นู่น ลูกพี่เขาก็ยืนมอง นั่นแหละ ไม้อีกท่อนหนึ่งครับ จักจะเอาขึ้นจั่งใด